สิ้นปีเนี้ยมันจะมีเรื่องให้ทุกคนเสียตังค์อีกแน่ๆนอน มันมีคนหลุด spoil ไปแล้ว ทุกคนก็เดาๆกันเอาเองอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่แค่อันนี้ไง คอนเสิร์ตพี่เชอร์อีก คอนเสิร์ตนู้นนี่นั่นอีก ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตพี่เชอร์ไง ซิงเกิล15อีกอะใช่ไหม มันจะหมดแล้วนะ Roadshow ซิงอะเหลืออีกไม่กี่ครั้งเอง คือหนูวันนั้นหนูนั่งคุยกับพี่ป๊อปแบบเหมือนเมาส์มอยกันนานพอสมควร มีอีกหลายเพลงมากที่อยากให้มันมา อยากเต้นเพลงนั้นก่อนจะหมดสัญญา ไม่รู้ว่าแบบ3ปีที่เหลือจะพอไหม ทุกคนมันมีสิทธิ์ที่เพลงนี้จะเป็นเพลงต่อไปนะ CGM เอา Lip Gloss และเพลงนี้ก็เป็นแบบเพลงที่เราใช้ Circle Jam เหมือน Lip Gloss จะได้เร็วต่อการซ้อมด้วยป่ะ เพราะว่าเมมหลายคนก็เต้นเป็นแล้ว
คือลวดลายของหัวใจ ความลังเลของฉันมันคือกิ กา
I don't know เราไม่เป็น น้องโย Roadshow กับใครอยากไป มันเหลือใครบ้างอะมันจะหมดแล้วนะ Roadshow ซิงอะใช่ปะเหลืออีกไม่กี่ครั้งเอง ไม่ถึง5ครั้งอะมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ใช่ น่าจะประมาณไม่ถึง5หรือประมาณนั้นแหละ น้องโยไปตอนกทมกทมทุกคนเจอกันที่กทมอ๋อ ใช่จะพูดว่าชุดกิงแฮมน่ารักทุกคน คือหนูเห็นพี่เชอร์ใส่ใช่ปะล่าสุดที่ไปมาวันนี้หรือเมื่อวาน วันนี้สิวันนี้วันเสาร์ พี่เชอร์เหมือนเด็กเลยอะ <laughs> แบบเมมทุกคนที่ใส่ชุดเนี้ยรู้สึกว่าจะเด็กลงอะหนูเลยรู้สึกว่ากทมน่ารัก เพราะว่าจะดูเด็กไง ใครใส่ก็น่ารักหมดนั่นแหละชุดกิงแฮมชิคอะพี่เชอร์ก็ต้องไม่ทุกคนแบบทุกคนที่ใส่อะไม่ว่าจะแบบเขาอะไรแบบไม่ว่าจะโตแค่ไหนก็ใส่แล้วเหมือนเด็กอะหนูไม่เคยเหมือน BNK เหมือนจะไม่เคยมีชุดเซมที่เป็นรองเท้าผ้าใบเลยปะดีอะหนูไม่เคยใส่ชุดเดมและชุดเดมเลยชุดเซมดีอะเลยสักครั้งเดียวใช่ปะใช่ไม่เคยใส่นั่นแหละก็เลยแบบคิดว่าชุดนี้เป็นชุดแรกสำหรับหนูที่หนูเคยใส่อยากเห็นโยชุด106ไม่มีทางได้เห็น ไม่มีวันนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าใส่ชุด CGM ไม่ได้ เศร้าเลย เศร้าเลยฟังอะไรอีกดีอะฟังอะไรอีกดีทุกคนโอ้ teacher มาพอดีเลยรอ teacher ใช่ไหมหนูก็อยากให้ที่แปลมาเป็น teacher แต่แบบว่าคุยกับพี่ป๊อปไว้วันนั้นว่าแบบเอาจริงๆอยากให้พี่ป๊อปเป็น center เพลงนี้ รู้สึกแบบจริตอะไรเงี้ยมันดูแบบเอ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่คือภาษาอะไรไม่รู้นะพี่ป๊อปก็บอกว่ามันแต่ถ้าแปลไทยอ่ะมันน่าจะแบบมีความแบบ ติดเรทเหรอใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวนั่นแหละเป็นภาษาศัพท์ที่อันตรายนิดนึงอะไรเงี้ย เราอยากได้ใช่ไหมหนูก็อยากได้แฮชแท็กสุกินันดะหนูอยากได้ทุกเพลงเลยทุกคนคือหนูวันนั้นหนูนั่งคุยกับพี่ป๊อปแบบเหมือนเมาส์มอยกันนานพอสมควรว่าแบบเพลงอะไรอยากได้เพลงอะไรแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูมีอีกหลายเพลงมากที่อยากให้มันมาแบบอยากให้มันแปลไทยในตอนที่หนูยังอยู่อะแบบอยากเต้นเพลงนั้นก่อนจะหมดเขาอะไรหมดสัญญา เยอะมาก ไม่รู้ว่าแบบ3ปีที่เหลือจะพอไหม เธอก็อยู่ถึงโอ้โหนั่นก็เกินไหมให้หนูออกไป รักษาหลังหนูเถอะ <laughs> ตรงไปปะนั่นแหละหนูยังต้องใช้หลังหนูอยู่ในตอนแก่ทุกคนคิดสภาพถ้าหนูแก่แล้วหนูแบบเต้นไปเรื่อยๆยัน30อะทุกคนแล้วสุขภาพหนูไม่แข็งแรงใช่ปะตอนแก่หนูจะแบบ อะไรเงี้ยแบบ เป็นเต่าได้ไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นศูนย์เพลงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยากละ ยากละจริงๆไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มานานแล้วตอนแรกๆจะตอบว่า sustainable ไม่รู้ทุกคนรู้จักเพลง sustainable ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ยเขินไม่ใช่ <laughs> รู้สึกว่าอยากเป็น center Love Trip ค่ะ เขิน แปลกปะทุกคนคิดว่าแปลกไหม คืออยู่ดีหนูก็ก่อนหน้านี้ไม่เคย Love Trip ไม่เคยอยู่ใน top 10 เพลงที่หนูชอบแต่ช่วงหลังๆมาตั้งแต่แบบหนูฟังแต่ตอนไหนอะสักพักแล้วคือฟังมาตลอดนะแต่ก็รู้สึกว่าแบบ ฉันไม่ได้แบบชอบเพลงนี้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบชอบติดในหนึ่งในห้าก่อนแล้วกันอะ1 ใน 5หรือ1 ใน 3ที่ชอบอะไรเงี้ยเขินนะเนี่ยพอถามว่าแบบอยากเป็น center เพลงอะไรสาธุต้องบนวัดไหนอะทุกคนเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องนี้ sensitive เหมือนกันทำไมวันนี้เราคุยแต่ topic sensitive จริงๆ Gingham Check ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่หนูชอบที่หนูเคยตอบไปใน story IG ด้วยใช่แต่หนูเขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยชอบท่าเต้นเท่าไหร่ แต่หนูว่า Love Trip ก็เอามาทำยากนะปะ MV จะเป็นยังไงอะคิดไม่ออกอะ spoil หรือป่ะ spoil อะไรก่อน spoil อะไรก่อนเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูอยากเป็น center เพลงนี้ก็เลยเปิดเพลงนี้เฉยๆไม่มี spoil อะไรทั้งนั้นสาบานได้ซึ่ง15 BNK หมายถึงอะไรคะหมายถึงเพลงนี้เหรอไม่ใช่นะอันนี้สาบานไปแล้วว่าไม่ใช่ไม่รู้เลยทั้งนั้นไม่ได้ spoil หรือไม่ได้อะไรเพราะไม่รู้มีเพลงอะไรอีกมีเพลงอะไรอีกมีเพลงอะไรอีก Kibouteki ชอบ Kibouteki Refrain เหมือนกันเคยเต้นไปตอน Circle Jam กดไลค์ Kibouteki ขึ้นมาพอดีเลย ตื้อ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  ทุกคนมันมีสิทธิ์ที่เพลงนี้จะเป็นเพลงต่อไปนะอันนี้หนูเดามั่วๆนะแบบไม่ได้ spoil หรืออะไรเพราะว่าถ้าเขาแบบ CGM เอา Lip Gloss แล้วเพลงนี้ก็เป็นแบบเพลงที่เราใช้ Circle Jam เหมือน Lip Gloss เป็นไปได้นะแล้วมันก็จะได้แบบจะได้แหละจะได้เร็วต่อการซ้อมด้วยป่ะเพราะว่าเมมหลายคนก็เต้นเป็นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่คิดไม่ได้ spoil ไม่ได้อะไร คุยกันแบบแฟนคลับคนนึงที่เดาตะกะได้ใช่ไหมมันเป็นไปได้ไงหนูไม่รู้เหมือนกันชอบเพลงไหนของ HKT มากชอบหลายเพลงเลยค่ะหนูชอบเพลงของ HKT มากๆไอ้นั่นอะทุกคนน่าจะรู้จักอะเพลงดังอยู่นะซากุระมันมีชื่อเพลงอะไรที่เกี่ยวกับซากุระปะซากุระฮิบันนี่ใช่ซากุระมินาเตะชยาเลยนั่นแหละชอบเพลงนี้แล้วก็ชอบเพลงที่นากดจังเป็น center ชอบหลายเพลงเลยของ HKT Feel วงในหนูไม่ใช่วงในหนูวงนอกสุดๆทุกคนหนูตามอะไรไม่ค่อยทันด้วยเขาแบบมีจะมีอันนี้กันอะไรเงี้ยมีชามาแล้วหนูฟังหนูแบบจะมีตอนไหนมีได้ยังไงอะไรยังไงล่าสุดคือไปนั่งเมาส์กันอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะแล้วก็แบบหลายคนเลยคุยกับคนนู้นคนนี้หนูก็แบบ หรอ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องหนูแบบอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมของหนูอ๋อใช่เรื่องเมื่อกี้หนูจด topic ใช่ขอบคุณที่เตือนค่ะเรื่องไอ้จอ MBK ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนแต่จริงๆอ่ะหนูมีเรื่องจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละแต่ก็ไม่ได้จะให้มันทางการหรืออะไรนะแค่ถามความเห็นทุกคนเฉยๆว่าแบบว่าคือสิ้นปีเนี้ยมันจะมีเรื่องให้ทุกคนเสียตังค์อีกแน่ๆนอนอะไรอย่างงี้หนูก็รู้สึกว่าทุกคนอยากจะเก็บเงินนี้ไว้สำหรับเสียตังค์ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินจำนวนนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆอะทุกคนเพราะว่าหนูจริงๆอ่ะได้หมดมันเป็นแค่เหมือนความฝันหนึ่งว่าแบบก็อยากจะขึ้นนะอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะต้องขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ spoil ทุกคนไม่แต่มันมีคนหลุด spoil ไปแล้วทุกคนก็เดาๆกันเอาเองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคน spoil ไปแล้วแต่ก็นั่นแหละก็พูดรวมๆว่าแบบมันก็ไม่ใช่แค่อันนี้ไงมันก็มีตั้งหลายอย่างที่ให้เสียเงินเพราะวันเกิดหนูก็จะต้องมีเขาแหละแคมเปญวันเกิดอีกเขาแหละใน I am อ่ะก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเยอะแล้วแต่ทุกคนว่าแบบทุกคนอยากจะเงินส่วนนี้ที่ทุกคนให้หนูกันไปทำอะไรให้ทุกคนคุยกันได้เลยนะเราเลยอยากให้ลงอะไรยังแค่หมายถึงว่ามันมีในอนาคตมันมีหลายเรื่องไงสิ้นเดือนก็มีคอนเสิร์ตอ่ะมีคอนเสิร์ตใช่คอนเสิร์ตพี่เชยอีกไหนจะแบบ คอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอีกไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตพี่เชยไงทุกคนน่าจะเดาๆกันได้แหละ มันมีตั้งหลายอย่างแต่นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาพูดตอนถ้ามีงานอันนั้นจริงๆหรืออะไรต่างๆจริงๆค่อยมาพูดอีกทีนึงนี่เนี่ย theater จะพูดว่าใกล้ก็ไม่ใกล้ใช่ยังไม่ใกล้แต่นั่นแหละคิดถึง theater เหมือนกันกำเงินของท่านไว้ดีๆมีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งนู่นมีทั้งนี่มีทั้งนั่นอย่าเพิ่งถามเรื่องนั้นสิทุกคนเป็นความลับอยู่นะเราไม่พูดเราไม่รู้เลยทั้งนั้นเราแค่พูดว่าสิ้นปี มีคอนเสิร์ตเฉยๆคอนเสิร์ตก็แพงไงทุกคนเผื่อทุกคนอยากกดบัตร VIP อ่ะทุกคนก็ต้องเก็บเงินไงมันช่างเยอะสิ่งเยอะอย่างเยอะอย่างมากมาย มีจะมีทุน่าจะต้องมีซิงเกิล15อีกอ่ะใช่ไหมซิงเกิล15แล้วก็สิปุ๊บจะต้องมีบัตรจับมืออีกเห็นไหมมีเรื่องให้เสียเงินตั้งหลายเรื่องไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.